คุณอาจกำลังโดนคลินิกผิวหนังโกงอยู่นะครับ คนฉีดหน้าของคุณอาจจะไม่ใช่หมอก็ได้นะครับ วิธีการเลือกคลินิกผิวหนังที่เราน่าจะไว้ใจได้นะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมหมอต่อจากช่อง สิบ นาทีกับหมอต่อนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้บริการคลินิกเสริมความงามอยู่นะครับ หรือว่าคลินิกผิวหนังอยู่เนาะ เพื่อหวังว่าตัวเองเนี่ยจะได้ดูดีขึ้นดูสวยขึ้นดดูหล่อขึ้นนะครับ แต่หารู้ไม่ว่านะครับ บางคลินิกเนี่ยคนฉีดนะครับไม่ใช่หมอนะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นหมอเถื่อนนะครับ หรือบางคลินิกนะครับก็ใช้จำนวนยาที่ไม่ครบตามที่ตกลงกันไว้นะครับ หรือว่าใช้ยาเถื่อนก็มีนะครับ แล้วช่วงนี้มันมีข่าวเร็วๆนี้เลยนะครับ ว่ามีคลินิกแห่งหนึ่งเนี่ยใช้ซิลิโคนปลอมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแฉนะครับวงการนะครับว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะครับในการโกงเรานะครับ แล้วเราจะป้องกันวิธีการโกงอย่างนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ กลโกงข้อแรกนะครับก็คือให้จำนวนยาไม่ถึงตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอกันในกรณีโบท็อกนะครับผมโบท็อกนะครับปกติแล้วก็จะตกลงกันที่จำนวน unit นะครับ ถ้าเกิดครึ่งหน้าบนอาจจะ ห้าสิบ unit ครึ่งหน้าล่างอาจจะ ห้าสิบ unit ประมาณนี้ รวมทั้งหน้าคือ หนึ่งร้อย unit พอดีนะครับ และตัวโบท็อกนะครับมันเป็นผงขาวๆนะครับ ไม่ใช่ยาไอนะครับ แต่เป็นผงโบท็อกเนาะ ซึ่งการที่เราจะเอาโบท็อกมาฉีดให้หน้าคนไข้เนี่ย มันจะต้องทำการผสมน้ำเกลือก่อนนะครับผม ซึ่งด้วยความที่มันต้องผสมน้ำเกลือมาฉีดเราเนี่ยแหละครับทำให้คนไข้นะครับหรือคนรับบริการเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าเขาใช้โบท็อกเนี่ยถึงจำนวน unit ที่ตกลงกันไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเจอมากับตัวเลยนะครับ ผมเคยเห็นคลินิกบางคลินิกนะครับที่ผสมให้มันเจือจางกว่าปกตินะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดโบท็อกหนึ่งร้อย unit นะครับ ควรใส่ควรดึงยามาได้ประมาณ สาม ครั้งนะครับ คือ สาม เข็มฉีดยาถูกไหมครับ แต่บางคลินิกนะครับผสมล่อไป หก เข็ม เจ็ด เข็มประมาณนี้ก็มีนะครับผมทำให้แทนที่เราฉีด สาม เข็มนะครับ จะได้จำนวน unit คือ หนึ่งร้อย unit ถูกไหมครับ แต่เราจะได้แค่ประมาณ ห้าสิบ unit เท่านั้นเองนะครับทำให้คลินิกเนี่ยประหยัดต้นทุนไปครึ่งหนึ่งประมาณนั้น แล้วเราก็ได้ยาลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการสังเกตนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่ผลลัพธ์หลังฉีดนะครับ โดยปกติแล้วนะครับโบท็อกมันควรจะอยู่ออกฤทธิ์แบบที่เราพอใจนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ ห้า เดือนประมาณนี้ ถ้าเดือนเดียวหายตึงแล้วนะครับ หรือว่ามันตึงน้อยกว่าปกตินะครับ ก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะให้จำนวน unit ของเราไม่เพียงพอนะครับผม และวิธีการป้องกันนะครับก็คือเราอาจจะให้เขาเนี่ยเปิดขวดโบท็อกต่อหน้าเรานะครับ แล้วก็ผสมยาให้เราเห็นต่อหน้า อันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันได้ดีระดับหนึ่งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า โบท็อกของเราเนี่ยได้เต็มๆนั่นเองครับผมวิธีการโกงข้อที่สองนะครับก็คือคนที่ฉีดให้เรานะครับบางคนนะครับไม่ใช่หมอนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเหมือนกันนะครับของผมหนักกว่านั้นก็คือคนที่ไม่ใช่หมอคนเนี้ยเขาร้อยไหมให้คนไข้ด้วยนะครับและสุดท้ายคนไข้หน้าเบี้ยวแล้วมาให้ผมแก้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นข่าวข่าวนะครับมาบ้างนะตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับว่ามีหมอเถื่อนนะครับหรือว่าคนที่ไม่ใช่หมอมาแอบทำหัตถการนะครับซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับกับเพื่อนๆหรือว่าคนที่ไปใช้บริการคลินิกนั้นๆนะครับซึ่งวิธีการสังเกตนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถขอดูบัตรประชาชนของคนคนนั้นนะครับหรือว่าใบจากแพทยสภานะครับ เอ็ม ดี card หรือว่าใบรับราชการของคนคนนั้นก็ได้นะครับแล้วเอาไปเช็คในเว็บแพทยสภานะครับว่าเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่หมอนะครับเพื่อนๆควรขอเงินคืนแล้วก็วิ่งหนีออกจากคลินิกนั้นนะครับแล้วก็ร้องเรียนด้วยนะครับข้อสามนะครับใช้ยาที่มันผิดกฎหมายนะครับยาที่ไม่มีอย.หรือว่ายาเถื่อนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เคยเห็นมากับตาเหมือนกันนะครับว่าเขาใช้ยานะครับที่มันไม่ได้คุณภาพนะครับหรือว่าใช้ยาเถื่อนหรือว่าใช้ยาหิ้วนะครับซึ่งยาพวกเนี้ยถามว่ามันออกฤทธิ์ไหมนะครับมันก็ออกฤทธิ์ได้เหมือนโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์ปกติเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ผ่านการ คิว ซี นะครับมันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบอย่างปลอดภัยนะครับมันอาจจะมีการฉีดแล้วมีปัญหาตามมาได้นะครับข้อสังเกตนะครับก็คือว่าคลินิกพวกนี้นะครับราคามันจะถูกมากนะครับถูกจนแบบผิดสังเกตอะโบท็อกร้อยยู สองพัน สามพันเนี่ยซึ่งเอาตรงๆด้วยต้นทุนเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับแต่ด้วยความที่เขาต้องการที่จะลดต้นทุนเพื่อไปแข่งกับคลินิกอื่นเขาก็เลยไปเอายาเถื่อนพวกนี้มานะครับทำให้ทำราคาเหล่านี้ได้บางคนฉีดมาก็หน้าเบี้ยวนะครับบางคนฉีดมาก็ไม่ได้ผลไม่เห็นผลนะครับซึ่งวิธีการป้องกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องขอกล่องหรือว่าขอดูบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับและแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยมักจะมี คิว อาร์ Code ให้เราไปสแกนดูได้นะครับถ้าเขาไม่สามารถเอากล่องหรือว่า คิว อาร์ Code มาให้เราดูได้เนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยครับว่าน่าจะของปลอมหรือว่าของเถื่อนครับผมกลโกงข้อต่อไปนะครับก็คือใช้การตลาดคำว่าบุฟเฟ่เนี่ยมาดึงดูดเราให้เข้าไปใช้บริการนะครับด้วยความที่กล้ามเนื้อของเรานะครับที่จะไปฉีดโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์นะครับมันมีขีดจำกัดอยู่ในการที่จะได้รับยานะครับถ้าเราฉีดยาที่มันมากเกินไปนะครับมันก็มีผลเสียนะครับและทำให้ดื้อยาเร็วด้วยนะครับหรือบางรายหนักไปกว่านั้นนะครับเอาน้ำเกลือมาฉีดให้เรานะครับโดยที่เราก็ดูไม่ออกหรอกยามันใสๆเหมือนกันและใช้คำว่าบุฟเฟ่มาเป็นการตลาดเพื่อดึงเราเข้าไปใช้บริการกับเขานะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะทำคลินิกไหนนะครับก็ควรศึกษาให้ดีเนาะแล้วก็ดูโหงวเฮ้งคลินิกนิดนึงว่าเขาน่าไว้วางใจด้วยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปกลโกงนะครับที่คลินิกผิวหนังมักจะใช้กับเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ